พร้อมไหม
พร้อมไหมคะ
อ่ะก่อนอื่นทักทายแฟนๆก่อนเลยมีไลฟ์นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นกันไหม
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากพวกเราตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ <laughs> ตอบได้เลยว่าตื่นเต้นมาก
ความพร้อมเป็นยังไงบ้างคะการซ้อมคู่เรา
ใช่ โอ้ ซ้อมมาเยอะมากๆอยู่
ก็ ต้องใช้คำว่าซ้อมแล้วซ้อมอีกดีกว่า
ใช่ใช่
เพราะว่าตอนแรกเรามี run through กันหนึ่งที แล้ววันนี้เช้าเราเลือกที่จะมาเช้าเพื่อที่จะมาซ้อมอีกทีหนึ่ง
อืม
ใช่ แล้วเราก็มี
อย่าง
run through กันที่บ้านตัวเองกันด้วย
<laughs> run through เอ ง
run through เอง run through เองค่ะ
แสดงว่าตั้งใจกับงานนี้มากๆเลย
โอ้ ตั้งใจมากๆเลย
ค่อนข้างที่จะตั้งใจแล้วแบบถามว่าหนูอะตัวหนูเองก็แบบแอบกดดันตัวเองนิดนึง ยังมีความไม่มั่นใจอยู่แต่ว่าสู้
อุ้ยแต่ว่าแอบเห็นว่าพี่มิวเก่งมาก
ยังไงยังไง
เก่งเก่งมาก
เก่งทุกคนค่ะเก่งทั้งสี่คู่เลย
เออ ใช่
ทุกคนตั้งใจมากๆ
เดี๋ยวพี่บอกกังวลกังวลในส่วนไหนคะของคู่เลย
โหหนูว่าอาจจะแบบ มันก็จะมีเดี่ยวด้วยไง
อ่า
อ่ามันก็
อ๋อพอยืนคู่จะรู้สึกไม่
แล้วก็
อ่า
ไม่กังวล
ใช่
ใช่พอแบบเรามีคู่เราเราก็จะรู้สึกโอเคส
เออ
สบายใจ
บายใจ
แต่ว่าพอพอเดี่ยวปุ๊บมันก็จะมีนิดนึงที่เรารู้สึกว่าอ่ะมันอาจจะเป็นการที่ present บางอย่างที่เราเลือกไว้ อย่างของเราเราก็จะเป็นอีกแบบนึงของหนูก็จะเป็นอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ละแบบมันก็เป็นอะไรที่เรายังไม่เคยทำซึ่งแน่นอนวันนี้เราจะเจอเพลงที่ทุกคนไม่เคยได้เห็นใน
อ่ะ
มิลค์ - เลิฟ ค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
เขาไม่ได้จะหมุนเหมือนวันนั้นที่ได้สัมภาษณ์กับเราไว้ที่บอกว่าจะหมุนบีบอยไม่มีไหมครับ
อุ๊ย
อุ้ย
ต้องรออันนี้ต้องรอใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรอย่าลืมซื้อนะคะ ตอนนี้บัตรสตรีมมิ่งยัง
บอกปะเนี่ย
ได้ปะ
ขายได้
อุ้ยพูดไม่ได้พูดไม่ได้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 
ไม่ได้เลยเหรอ เอาแล้วที่คุยวันนั้นมีลงมีแรปมีหมุนมี
อุ้ย
โหน
มีบอย
ไม่ได้ไม่ได้
สลิง
ไม่มีเหรอ
ฝนเอออุ้ยหลุดทำไม
โหนสลิง
อุ้ย
ล่ะ
หลุดเหรอ
อุ้ย
โอ้ยโปะ
เอาละ
เอ้ยโป๊ะละ
แต่ละ
อ่ะ
งั้นเมาส์ถึงความพิเศษ
อ่ะ
เออความพิเศษที่เราจัดเตรียมหน่อยได้ไหมคะว่าเรามีเตรียมอะไรพิเศษให้แฟนๆบ้าง
ก็ ค่ะ ก็มีเป็นมิวเลิฟในเวอร์ชันที่โตขึ้นดูแบบโตเป็นสาวขึ้นแต่ว่าก็ยังมีความน่ารักอยู่
ใช่ก็
มีแบบเรื่องราวต่างๆที่เราอยากเล่าให้ฟัง
หนูว่าต้องบอกว่าเกือบเกือบเกือบ
เกลือบเกลือบเกลือบ
เกือบที่จะครบรถเลย
อืมใช่ค่ะ
ใช่
ส่วนร่วมอะไรเงี้ยมีเลือกเลือกเพลงกันไหมมีประชุมกันอ่า
อ่าถูก มีค่ะ
อันนี้มีอยู่แล้วนะ
มีอยู่แล้วแล้วก็หรือว่าจะอาจอาจจะเปลี่ยนเพลงเดิมๆให้มันดูมีอะไรใหม่ๆอ่า
มากขึ้นอันนี้ spoil นะ
ต้องซื้อบัตรแล้วนะต้องซื้อบัตรแล้ว
spoil อ่ะ
อ่า
นะ
ต้องซื้อบัตรแล้ว live streaming ยังมีขายอยู่นะคะตอนนี้
ใช่ใช่
แสดงว่าเพลงที่เราเลือกเนี่ยมันเกี่ยวกับทั้งคู่เลยไหมคะหมายถึงว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับเราไหมหรือว่ามีเขาเรียกว่ามีความสำคัญอะไรกับทั้งคู่
อ๋อ
อ๋อ
ต้องต้องแบ่งเป็น part ก็จะมี part ที่เป็นระหว่างเรื่องราวของเราสองคน
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะก็เพลงเพลงเดียวอันนี้
อืม
spoil เวอร์ก็จะเป็นอะไรที่เราลองเลือก
เดี๋ยวก่อน
ไปได้ไหม
เลือกที่จะทำ
เออ
อืม
เลือกที่จะทำเลือกที่จะลองค่ะ
ว้าวแน่นอน
ใช่ค่ะ
ก็หนูว่าต้องว้าวแล้วแหละ
ก็
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ยังไม่เคยเรายังไม่เคยให้
ใช่ใช่ใช่
อืม
แฟนๆเห็นเหมือนกัน
ใช่ใช่
อ่ะแล้วของเลิฟครับที่บอก part เดี่ยวของเขาเป็นว้าวของเรา
part เดี่ยวมีความเป็นตัวเลิฟมากๆสุด
นี่ เป็นเพลงบอกรักไหมนะ
ๆอ่า
ว้า
มันมีอยู่ด้วยแต่ ที่แน่ๆไม่ต้องรอคือวันนี้จะมีเพลงพิเศษของทั้งคู่
ใช
ใช่
เพลงใหม่
่
ค่ะ
เพลงเพลงที่เพิ่งปล่อยออกไป
เพลงอะไร
เพลงที่เพิ่งปล่อยไปเพลง Shot Feel ค่ะคือครั้งนี้จะเป็นการ perform ครั้งแรกของเราเลย
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่
เรื่องเอ่อเนื้อหาเพลงบอกเนื้อหาเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็
เกี่ยวกับอะไรยังไง
หนูหนูว่ามันเริ่มมาจากเมื่อก่อนช่วงแรกๆก็คือแฟนๆอะชอบแซวว่าน้องเลิฟอะชอบช็อตพี่มิว
อืม อืม
อืม
เราก็แบบคุยกันเรื่องนี้ว่าเออมันจะมีคำพวกนี้นะที่แฟนๆอะชอบใช้
ชอบพูดอะไรเงี้ย
แล้วก็อย่างที่หนูเคยให้สัมภาษณ์ไปเขาเขาก่อนบอกว่าหนูชอบท่อนนึงที่บอกว่า เข้ามาแซงคิวให้ใจวุ่นวายเพราะว่าแฟนๆก็จะรู้ว่าเนี่ยน้องเลิฟอะคือคิวศูนย์พี่มิวนะใครจะแย่งคิวหนึ่งสองสามไม่มีแต่น้องเลิฟคิวศูนย์
อืม ไม่มี
อืม
ใช่
อืม
มีท่าไหมมีท่าไหมเผื่อแฟนๆเขาอยากไปเต้นกับ
มี
มี
เราเออยังไงสอนหน่อยลูก
ก็อ่ะน้องเลิฟสอนน้องเลิฟสอน
โดนช็อต แล้วก็ feel
จะบอกเธอก่อนว่าชอบ
ชอบแต่โดนช็อต feel
โดนช็อต โดนอ่ะ
มันช็อต feel เข้ามา
ให้ใจวุ่นวาย
เสียใจวุ่น
เอออยากเห็นภาพแบบนี้ในคอนเสิร์ตไหมเออฝากแฟนๆด้วยนะ
ฝากฝากด้วยนะคะมีแบบเต้นลงในแบบว่าตอตอเออในแบบออฟ
เออ ในโซเชียล
ใน Official GMMTV ค่ะก็สามารถไปแกะท่ากันได้
อันนี้แอบคาดหวังว่า จะมีแฟนๆเต้นตามเรา
เต้นเอออาจจะมีแบบลุกมาเต้นกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะไม่เชิงลุกก็ได้แต่ว่าทำมือก็ยังดี
เออทำมือก็พออะไรอย่างเงี้ย
ให้รู้ว่าซ้อมแล้วนะ
ใช
อ่า
่
ถ้างั้นพี่อยากให้ทั้งคู่เป็นตัวแทนของทั้งสี่คู่เลยไหมแบบขอบคุณแฟนๆด้วยที่ support เลย
อืม
ค่ะก็ขอบคุณแฟนๆนะคะที่คอย support พวกเราแบบเด็กบ้าน GMMTV อย่างเสมอเลยก็พวกเราเต็มที่กับทุกๆงานที่ได้รับแล้วก็เต็มที่กับงานนี้มากๆเลยค่ะจริงๆก็ถือว่าเป็น stage แรกของพวกเราที่เหมือนเราได้คู่กันแบบ Official ที่นี่เลยก็ ฝากด้วยนะคะ
ค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะ อย่างอ่ะถ้าพูดถึง Fan Day ก่อนละกัน ทั้งสี่คู่ขอบคุณแฟนๆที่คอย support พวกเราทั้งสี่คู่นะคะ ดีใจมากๆเลย แล้วก็หนูเชื่อว่าทุกคู่ไม่ใช่แค่คู่เรา ทุกคนตั้งใจที่จะซ้อม แล้วก็อยากโชว์ให้แฟนๆ แล้วก็มอบความสุขให้แฟนๆค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่บัตร บัตรยังมี
ยังมี
บัตรยังสามารถกดได้แต่เหลือนิดหน่อย
ใช
เลย่นิดหน่อยค่ะสามารถกดได้ที่ Thai Ticket Major นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกมาดูที่นี่ก็สามารถกดแบบออนไลน์ได้เหมือนกันค่ะ
live streaming ใช่
แต่ที่อยากรู้คือนี่ค่ะ
อ่า
กระแส teaser ออกมามัน
ปีหน้า
ครบ
ร้อนแรงเนาะ
วายตอนนี้มีฉายาใหม่แล้ว
เนาะ ยังไงยังไง
ก็คือเป็นพี่คุยเยอะกับน้องเทสคืนเดียว
กับน้องเทสคืนเดียว
ทำไมทำไมเล่าหน่อยเล่าหน่อย
<laughs> เขามีบทพูดไง
มันมาจาก ใช่มันมาจาก Girl Rules ค่ะคือปีหน้าเราจะมีสองเรื่องคือคุณวาลานชัมกับ Girl Rules ค่ะ
ค่ะ
เอ่อคุณวาลานชัมก็จะเป็นแบบหนังโรแมนติก feel good น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ในวัยโตขึ้นวัยแบบวัยทำงานแต่ว่า
อ่า
Girl Rules อะยังไงพี่มิว
เอา
อ่ะ
<laughs> ได้อย่างนี้เลย
อ่ะอ่ะ
ก็ก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรใช้ energy ของผู้หญิงทุกคนที่มีในร่างกายก็เอาออกมาใช้
อืม ใช่ เป็น feel เหมือนแบบ Girl Power
ปลุกความเป็นผู้หญิงในตัวคุณอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า feel feel
แล้วก็ร้อนแรง
หนูว่า
ร้อนแรงมากเขินมาก
อันนี้ challenge น้องเลิฟมาก
ยังไงคะยังไงเล่าหน่อย
สุดๆอ้าว
เอาสิ
challenge ยังไง
คือคือตอน เหมือนที่เลิฟเคยเล่าไปว่าตอนถ่ายอะค่ะคือเลิฟตื่นเต้นมากๆแบบเหมือนมันเป็นอะไรใหม่มากๆสำหรับเลิฟเลยในชีวิตการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่คุยกับพี่มิวเลย
อ่ะ
แล้วก็ <laughs> เอาหน้าเข้าหันกำแพง
เขิน
เขินแล้วก็แบบหายใจลึกๆแล้วก็แบบเลิฟรักทำได้เลิฟรักทำได้อะไรเงี้ยแล้วก็ action แล้วค่อยเดินออกมาอะไรเงี้ย
เออ
อืม
คือไม่ใช่แค่เขานะ ทุกคนเห็นหนูนิ่งๆอย่างเงี้ยคือหนูก็คิดเยอะเหมือนกันแต่ว่าหนูลองแบบปล่อยจอยปล่อยใจดูเพราะว่าถ้าคิดเยอะปุ๊บเดี๋ยวหนูจะกักความรู้สึกบางอย่างไว้หนูเชื่อว่าทุกคนในเรื่องเนี้ยทุกคนก็คงตื่นเต้นแหละแม้แต่น้ำตาลก็อาจจะตื่นเต้นแต่ว่าก็ปล่อยให้มันแบบเออ
อืม
ใช่ใช่
โปรแบบสนุกสนุกค่ะ
หลายคนแอบกรี๊ดว่ามันมี part ที่ยังยังต้องสลับคู่กันก่อนที่จะมาเจอกันอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
เออใช่ไหม
เขาเรียกว่าอะไรความรักที่ซับซ้อนอะ
มัน ใช่เหมือนกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนแต่ว่าก็แบบเหมือนเป็นการแอบชอบโดยที่ตัวทุกตัวละครยังไม่ได้มีใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ อืมอืม แต่ก็เป็นลุคที่ทุกคนดูโตขึ้น
โอ้
มาก
ใช่
มากใช่ค่ะ
ๆในการทำงานคู่กันคู่กันมาตั้งแต่หนึ่งหนึ่งปีกี่ปีแล้ว
สามปีถ้าเกิดแบบ
สาม
officially ประมาณปีครึ่งสองปีแต่ว่าถ้าเกิดนับตั้งแต่อิงพาก็ประมาณสามปีค่ะ
อืม ค่ะประมาณ
มีอะไรอยากบอกกันไหมคะแฟนๆก็อยาก
ใช่
เอ๊ะ
เป็น
อุ้ยเราจะเก็บเอาไว้พูดแต่
อันนี้นึงอันนี้นึงแล้วกันนะ
เอ๊ะ
อันนี้หนึ่ง
คะไม่อันนี้นึงอันนี้นึงอันนี้นึง
โอเคก็รู้สึกว่าแบบเหมือนพอเราสนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ยเราการการทำงานเออเออ
เออแฟน
ทุกคนเห็นไม่ใช่แค่หนูเอ๋
เออ
อ่า ขอบคุณขอบคุณที่จัดปุ่มให้ค่ะ
เออ
เออ
ก็ดีใจที่มาถึงวันนี้ เดี๋ยวเราไปสู้กัน
เจอกัน
เอ
ต่อไ
อ
ต่อ
ป
ใช่สู้กันต่อไม่ใช่ไม่ใช่อนาคตนะคะ อนาคตอันใกล้
วันนี้
อนาคตอันใกล้ อันนี้ spoil มากเลยนะเนี่ย
อีกไม่
เฮ้ยแต่ว่าตั้งตั้งแต่ตอน run through อะ run through ให้พี่ถาดูอะก็จับมือพี่แบบแบบเออเราทำได้อะไรเงี้ยใช่ค่ะ
มีคำพูดให้กันไหมแบบสมมติเราอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกตื่นเต้นจะต้องแบบทำอะไรสักอย่างจะโชว์หรือ
เรา
ส่วนใหญ่จับมือนะ
จะต้อง
อืมส่วนใหญ่จะเป็น action มากกว่าจับมืออะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม ตาก็รู้ใจกันเนาะ
เออ
เอออ่ะเป็นนั้นไม่รู้ใจกันเลย
เออ
โอเคอ่ะฝากฝากฝาก
ได้ค่ะฝากวันนี้ ฝากวันนี้ด้วยนะคะ Fan Day in บี เค เค X Mew Love นะคะ ฝากมาคุยกันเยอะๆ เดี๋ยวเลิฟเล่นเสร็จเดี๋ยวจะมาส่องค่ะ
ใช่ค่ะก็เราเป็นนักสำรวจอยู่แล้วยังไงก็จะเป็นสองแน่นอน
ใช่ นักสำรวจ
ค่ะหวังว่าวันนี้จะเป็นความสุขไม่มากก็น้อยของทุกๆคนนะคะ
ขอให้ทุกคน enjoy นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรนะคะ สามารถไปซื้อบัตรได้ที่ Thai Ticket Major นะคะ ถ้าเกิดใครไม่สะดวกมาก็มี Live Streaming ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
อย่าลืมไปถ่ายรูปกับเมิร์มเมิร์ฟนะ
อุ้ยใช่น้องน่ารักมาก
เจอหรือยังคะเจอยัง
เจอยัง
เลยแล้ว
ขนปุยมากตัวเบลอเล่ย
ใช ตัวใหญ่มากบอกให้น้องกระดิกหางได้น้องชอบกระดิกหาง
แต่ใครไม่ใครไม่มาเจอสามารถซื้อเป็นพวงกุญแจนะ
อ๋อได้พก
อ๋อ
ไว้หอย
ติดตัวใช
เขามี
่
แล้วแล้วหนูขอพูดอีกนิดนึงได้ไหม
ได้ได้ได้ลูก
หนูอยากรู้อะว่าเขา cast คนที่อยู่ในมาสคอตนี่คือตามตรง character มากเลยอะ
หลอกทำไมยังไง
ดีดดิ้นมากเลยเห็น
เหมือนที่ เหมือนพี่มิวไม่ใช่เหมือนหนูนะ
หรอ เหมือนไม่มี
เมื่อวานหนูเห็นของอะไรนะสำรวย
สาวรวย
ด้วย
โดน
อะ
บูจี้ด้วยให้เดินช้า
อ่า
อ๋อน้องเป็นสล็อตไง
ๆใช่ น่ารักอ่ะน่ารักน่ารัก
เมื่อวานอีกตัวหนึ่งก็ดีดเหมือนกัน
อ๋อ
อ่าอะโวคาโดของอืม
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ insert นิด